ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ครับผมก็จะมาแนะนำอีก 1 ชุดครับชุดนี้ก็ถือว่าได้ความแรงเพิ่มขึ้นอีก 1 ระดับครับเพราะว่าชุดนี้ครับพัฒนามาจากชุด 42,900 บาท ชุดนี้ลูกค้าอยากได้ความมันของเสียงอยากได้ความแรงของเสียงอยากได้ลำโพงโครงหล่อครับผมเพิ่มเป็น 51,900 บาทครับผมครับชุดนี้เพิ่มเลยบ้างครับผม1ครับเห็นไหมครับจาก AB 800 เป็น AB 1,200 ครับผม power วัตต์สูงขึ้นความดังตามมา 100% แน่นอนถึงแม้เราจะตู้เดิมก็ช่างครับแต่ชุดนี้ลูกค้าครับเปลี่ยนเป็นดอกโครงหล่อทั้งหมดว่าเป็นเบสครับจากดอกโครงปั๊มก็เปลี่ยนเป็นดอกทำเสียงกลางกันครับจากดอกโครงปั๊มก็เปลี่ยนเป็นลำโพงโครงหล่อโกโกริสลับชุดนี้ครับเปลี่ยนลำโพงแล้วเปลี่ยน power แล้วความดังเพิ่มขึ้นเยอะมากพอสมควรครับผมให้ตอบสนองความถี่ออกนอกงานได้ไกลขึ้นคุมพื้นที่ได้ดีมากขึ้นสลับชุดนี้ครับแล้วชุดนี้มีรายละเอียดอะไรครับผมได้เป็นชุด cross ครับผม cross อนาล็อกไป1ตัวครับผมครับไมค์ลอยปลั๊กไฟ mix ตัวนี้ก็ยังเป็น 6 ไมค์เลยนะครับสำหรับตัวนี้ครับผมครับใครที่ต้องการออกงานแนะนำเลยชุดนี้ครับครบจบในชุดเดียวจริงๆครับหรือเป็นร้านอาหารเล็กๆชุดนี้ก็สามารถใช้ได้ครับผมครับในการออกงานครับผมในชุดเรายังมี rack ให้ด้วยครับเห็นไหมครับนี่มี rack นี้ไปด้วยครับไปถึงครับลูกค้าก็แค่เสียบปลั๊กไฟสายลำโพงเข้าดังเลยครับผมครับแต่ชุดนี้เป็นระบบ 2 ทางครับต้องใช้เทคนิคการต่อนิดหน่อยครับผมแต่เราก็ mark ให้ครบทุกอย่างไว้เป็นครับนี่กลางแหลมครับนี่กลางแหลมนี่คือกลางแหลมกลางแหลมก็คือตู้บนนะครับนี่ตู้บนเป็นกลางแหลมเบสก็คือตู้เบสคือตู้ล่างเป็นตู้ TURBO เราเป็นเสียงเบสครับชุดนี้เป็นระบบ 2 ทางครับจะได้ความละเอียดเสียงมากขึ้นไว้เป็นเบสทำงานเบสอัตโนมัติไม่ต้องมีเสียงกลางผสมเสียงกลางก็ทำกลางอย่างเดียวไม่ต้องมีเบสผสมครับทำให้การทำงานของเราทนครับและใช้งานได้ดีครับได้ความดังก็เพิ่มมากขึ้นครับไปทดสอบฟังเสียงครับผมทีนี้การเปิดครับก็ง่ายๆมีอะไรครับต่ออุปกรณ์เสร็จครับเสียบปลั๊ก ยกเบรกเกอร์ขึ้นครับนี่ยกเบรกเกอร์ขึ้นรอประมาณสัก5 วินาทีครับเสร็จแล้วปุ๊บ mix มกติดบทแล้วก็เปิด power ขึ้นครับขั้นตอนต่อมาที่คนสับสนเยอะที่สุดทำไมดังไม่ดังครับเพราะว่าสัญญาณไม่เข้า mix ก่อนที่เราเร่ง power เราต้องเช็คสัญญาณก่อนว่าเราเข้า mix ได้เปล่าครับผมครับนี่ครับเช็คสัญญาณตรงนี้กดลงตรงนี้ครับผมครับนี่เห็นไหมครับสัญญาณไม่เข้าเห็นไหมครับนี่เราก็ต้องดูเกิดจากอะไรขึ้นนี่โทรศัพท์แล้วก็อีกหนึ่งปัญหาครับเสียงไม่เข้าโทรศัพท์เสียงถ้าเป็นอย่างนี้ครับเสียงจะออกลำโพงอยู่นี้ครับไม่ไปหานู่นเราต้องเสียบแก้ให้จำครับครับทีนี้สัญญาณครับก็มาเข้า mix เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมถ้ามาอย่างนี้แปลว่าสัญญาณพร้อม run ที่จะเปิดออกเครื่องเสียงกันแล้วครับผมครับแต่คราวนี้สัญญาณเบาครับเราต้องเร่งถ้ามาตรฐานครับแนะนำให้เร่งถึงแตะเหลียงไว้นะครับผมครับนี่ครับเร่งให้ประมาณนี้ครับจะได้เสียงที่มีพลังมากทรงพลังมากถ้าแตะเหลียงนี้ครับพอเสร็จแล้วปุ๊บกดตัวนี้ออกแล้วก็เร่ง master ขึ้นเลยครับนี่ครับตัวนี้เสียงเรามาพร้อมออกไปหา power แล้วครับที่เราเปิด power ดูครับผมว่าต่อสายถูกหรือเปล่า อันนี้เบสอย่าเพิ่งเร่งหนักนะครับผมลองดูก่อนว่าถูกหรือเปล่า นี่อย่างนี้ถือว่าถูกเบสดังเบสกลางดังกลางถือว่าถูกถ้าเปิดกลางกันแล้วมีเสียงเบสออกไปว่าต่อสายผิดครับผมไป run กันครับผม
เสียงดังต่ำดังต่ำดังตั้มกะละว่าดังต่ำอีมาลงบ่มาคนวิ่งสนันเสียงดังต่ำอีมาลงบ่มาคนวิ่งสนัน ไฟแตกอยู่หากไกลอยากสันสายคือจะไงอยากจุดใส่ต้มใจเจ็บข้างไหลนั่นแหละข้างไหลพี่ใช่ลืมน้องข้าของน้องกับคำเบาของข้อกระทันอย่าเบาให้น้ำเศร้าห่วงหา เห็นบังไฟแสนตั้งท่าซ้ำโซตึงไป อย่าผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปน้ำลมละละลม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 ที่ฝ่าดังมาทมทมละละลอยลอยไปตกมาใจให้อายหลบลมสังไหลเที่ยวเว้าเทียบจมลงคารมบ่สมคำจา โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ สาวยโสยืนโหยืนโห เห็นพี่น้องสังกาวก่อนเด้อ ใจสะเทือนบ่มีมองมวน ลงทวนทวนในใจอีนาง ฮักฮักฮักและอยู่กลางสวนแหง บ่เห็นแฟนของน้องคนเก่าใจเหงาหักเข้ามันหวนใจเหงาหักเข้ามันหวนอย่าใส่น้ำทวนไหล
เป็นไงครับผมการทดสอบเสียง ผมบอกกันเลยว่าชุดนี้ถือว่าออกงานได้เลยครับ หรือฟังในบ้าน หรือฟังในแบบโคเรียครับจุคนได้ 20-50 คนไปเลยสำหรับชุดนี้เพราะว่าอัดแน่นทุกอย่าง power ก็เป็น AB 1200 เสียงกลาง A-12 ครับใส่ดอกโครงหล่อโกลีอีกต่างหาก เสียงเบสก็เป็น TURBO ครับออกงานตรงวันที่ยกให้เขาเลย TURBO ครับได้ครบทุกมิติความแน่น ความดังความแรง มาครบทุกมิติสำหรับ TURBO ครับพร้อมด้วยชุด rack นี่ได้ไปเงี้ยไปถึงก็เสียบปลั๊กใช้งานได้เลยเปิด power ขึ้นดังเลยสำหรับชุดนี้ครับก็ฝากไว้ในชุดครับกับชุด 51,900 บาทเอกซาวด์ผมคุณครับผม